สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวนะฮะงานติดตั้งนะครับ ชุดแปลงหน้านะครับสำหรับตัว All New Fortuner เป็น 2.4V นะครับ ตัวนี้เป็นตัว TRD2 นะครับผมแบบไม่มีลิ้นนะครับผมสีขาวมุกนะฮะอะไหล่ part แท้แล้วก็ของใหม่ทั้งหมดนะฮะพร้อมสีจากโรงงานนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผม เข้ารูปนะครับ มีป้ายแดงอยู่เลยนะฮะออกมาก็ติดตั้งเลยนะครับผมเป็นตัว TRD2 นะฮะดูสีนะครับผม เป๊ะมากนะครับผม มาพร้อมกับตัว เบ้าไฟตัดหมอก TRD2 นะครับเป็น part แท้นะฮะตัวนี้เพิ่มแค่ตัวลิ้นด้านหน้าด้านหลังก็กลายเป็นตัว TRD2 เลยนะฮะ ดูความเป๊ะนะครับ ข้างล่างอะไหล่ครบนะครับผมอุปกรณ์นะฮะ เรียบร้อยนะฮะดูสีนะครับผมสวยงามมากนะฮะสีขาวมุกนะฮะเป็นสีปราบเซียนนะครับผม ค่อนข้างตรงเลยนะครับผม สวยงามนะฮะไปดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังก็มาพร้อมกับตัวกันชนด้านท้ายนะครับเป็นตัว TRD2 นะครับผม ตัดด้วยดำด้านนะครับ part แท้สีขาวมุก สวยงามนะฮะสีตรงนะครับผม ดูรอยต่อนะฮะ สวยงามนะครับ เข้ารูปนะครับผม เป๊ะทุกระเบียบนิ้วนะฮะ รับรองไม่ผิดหวังนะครับสำหรับตัวแปลง Fortuner TRD นะฮะร้าน LK ของเรานะฮะท่านใดสนใจนะฮะติดตั้งนะฮะหรือสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ที่ LK Auto ได้เลยนะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe LK Auto ด้วยครับ สวัสดีครับ